ครับ วันนี้เฮามาเล่าค่าวสี่บทฮ่ำนางจมของต้านพญาพรหมต่อนะครับ มันเป๋นค่าวตี้เปิ้นอันเขียนขึ้นหลังจากนางจมมันหนีไปนะครับ เมียฮัก <laughs> เอาละ อันพญาพรหมเปิ้นก็เขียนตวยไป หันก่อ ได้อันตี้เฮาเล่ามาก็ได้ไปหลายต๋อนนั้นนะครับ มันก็จะมีกำจ่ม กำน้อยใจ๋ กำเล่าขี้เก่าขี้หลัง กำเสียดสีนางจมพ่องอะหยังพ่อง เยอะแยะไปหมดเลยครับ มาครับ เฮามาเล่ากั๋นต่อนะครับ มันอันเดิมทีมันได้มาอยู่ 12 ต๋อนนั้นนะครับ บทตี้ 1 เนี่ย วันนี้มาเถิงต๋อนตี้ 13 นะครับ ครับ ก่อนตี้เฮาจะเดินค่าวต่อนะ เฮาไปดูลักษณะก๋านเขียนค่าวของเปิ้นก่อนนะครับ แม่ ค่าวโบราณนะ ค่าวโบราณนะ เปิ้นอันจะใจ๊หลักก๋านอันนั้นเนี่ย ของพญาพรหมเนี่ย เปิ้นใจ๊หลักก๋านนั้นของอันค่าวหงส์หินมานะครับ ตี้เปิ้นอันชำระมาอันเมื่อเปิ้นต๋อนตี้เข้าไปฮับราชก๋านตี้อันเมืองลำปางนะครับ มา มันก็คือลักษณะก๋านเขียนก็คือ อันเจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วหลัง เหลียวบาทหลังบาทหน้านะ หันก่อ โอเคนะครับ หันก่อ มันก็จะทำหื้อวรรคตี้ 1 เนี่ย วรรคตี้ 3 เนี่ย หันก่อ เอามาดูอันบนมันเป๋นสี่บน เอาลูกมันนี่เนี่ย วรรค มันจะเป๋นสามกำ หันก่อ เนี่ย แล้วก็เนี่ย สามกำ หันก่อ เนี่ย หันก่อ เป๋นส่วนใหญ่ หันก่อ เนี่ย ครอบครัวใด หันก่อ โอเคนะครับ มันเน้นอันมันเอาเป๋นสามกำไปก่อน หันก่อ สาม อันถ้ามาอธิบายความบ่ชัด ก็อนุโลมว่าเป๋นสี่ได้ ยามหนีจากแขวงเป๋นสันใดนาย อันนี้นะ ก็ว่าเป๋นสี่ไป โอเคนะครับ หันก่อ มันก็วรรคตี้ 1 วรรคตี้ 3 เนี่ย มันก็จะเน้นนะครับ เน้นหื้อมันเป๋นสามกำไปก่อนนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ มันก็คล้ายๆ อันกลอนแปดตลาดนะครับ ในภาคกลาง อัน <laughs> เปิ้นบอกว่าบาทนึ่งมันมีแปดกำ ถ้าอธิบายความบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมมาเป๋นเก้าได้ อันนี้เนี่ย โอเคนะครับ เอาละ ต้านฮู้ละ เจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้า หันก่อ มันจะทำหื้อวรรคตี้ 1 วรรคตี้ 3 เป๋นสามกำเป๋นส่วนใหญ่นะครับ โอเคนะครับ <coughs> วันนี้เฮามาอู้เถิงอันฉันทลักษณ์เลยนะครับ หันก่อ ค่าวปกติแล้วมันจะมีอยู่สามบาทนะครับ ค่าวอันตั้งแต่ค่าวหงส์หินมานะ โอเคนะ เปิ้นค่าวโบราณนะ เปิ้นจะมีสามบาทนะ ค่าวบาท 1 นะครับ บาท 2 บาท 3 นะ อันบนนั่นก็บาท 3 นะครับ มันเศษมาจากอันบาทตี้แล้วนะครับ โอเคนะครับ <laughs> ถ้าจะฮู้ว่าอันเป๋นบาท 3 บาท 1 ได้ก็บาท 3 เนี่ย หันก่อ อันกำต๊ายของบาทนะ บาทตี้ 3 เนี่ย เปิ้นจะลงด้วยเสียงตรีครับ คิด หันก่อ ต้านสังเกตตรงนี้นะครับ หันก่อ คิดนะ โอเคนะครับ อันต๊ายอันของบาทตี้ 1 เนี่ย เปิ้นจะลงด้วยเสียงสามัญครับ ไล ไล มันเสียงสามัญ หันก่อ หันก่อ ดูต๊ายวรรคนี่ก็ฮู้แล้วก็ หันก่อ เนี่ย อัน ว่า ต๊ายวรรคบาทตี้สองเนี่ย บาทก้อมเนี่ย เปิ้นลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง หันก่อ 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 โอเคแล้วไงมา อันนี้มา อันต่อไปเนี่ยก็ต๊ายอันบาทตี้สามเนี่ย เปิ้นลงด้วยเสียงตรี ตรีสั้นก็ได้ ยาวก็ได้ มา มันเป๋นอย่างมา อันม้างเป๋นเสียงตรีอันยาว หันก่อ คิดเนี่ยเป๋นเสียงตรีสั้น หันก่อ โอเคนะครับ อันนี้เนี่ยท่านสังเกตตรงต๊ายเนี่ยนะครับ หันก่อ ท่านฮู้เป๋นบาท 1 บาท 2 บาท 3 นะครับ โอเคนะครับ วันนี้เฮาคงจะขึ้นบาท 3 ก่อนนะครับ <laughs> เพราะว่ามันเศษมานะครับ โอเคนะครับ ครับ เฮามาดูฉันทลักษณ์เลยนะครับ หันก่อ อันนึ่งบาทนะมันมีอยู่สี่วรรคนะครับ <laughs> อันต๊ายวรรคนะเปิ้นกำหนดเสียงไว้หื้อแล้วนะครับ อย่าไปเขียนกั๋นไปเรื่อยไปได้นะครับ หันก่อ โอเคนะครับ เฮามาดูเลยนะครับ วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 3 เนี่ย ต๊ายวรรคนะครับ หันก่อ เปิ้นหื้อลงด้วยเสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ โอเคนะ ก็แขวง เป๋นเสียงจัตวาแล้วครับ วรรคตี้สองนี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง ไต้ <laughs> เป๋นเสียงโทพิเศษโทเมืองนะ ไต้ หันก่อ โอเคนะครับ อันวรรคตี้สามลงด้วยเสียงอันสามัญครับ นาย นาย โอเคนะครับ สามัญนะครับ วรรคตี้สามนี่ลงด้วยเสียง วรรคตี้สี่ลงด้วยเสียงตรีครับ สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ คิด เป๋นเสียงตรีสั้นตรีต๋ายนะครับ <laughs> โอเคนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ ก๋านนับเสียงตรีนะ ท่านลองนับแบบอันไตยวนเจียงใหม่นะครับ ผมอธิบายไปหลายเตื้อแล้วนะครับ โอเคนะครับ อันต่อไป บาทตี้ 1 นะครับ <coughs> โทษที วรรคตี้ 1 ของบาทตี้ 1 เนี่ย ต๊ายวรรคนะครับ หันก่อ เปิ้นบอกว่าลงเหมือนเดียวกับวรรคตี้ 1 บาทตี้ 3 เนี่ย หันก่อ อันเดียวกั๋นนะครับ หันก่อ เปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ โอเค แขวงเป๋นเสียงจัตวา หันก่อ อันวรรคตี้สองลงด้วยเสียงตรีครับ สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ จิต จิตเป๋นเสียงอันตรีสั้นตรีต๋าย โอเคนะครับ หันก่อ อันวรรคตี้สามนี่ลงด้วยเสียงอันโทพิเศษโทเมือง ห้อย หันก่อ เสียงโทพิเศษโทเมืองเป๋นใช่ไหม โอเค แล้วก็เนี่ย โทพิเศษโทเมืองเป๋นห้อย โอเค แล้วก็หันก่อ อันวรรคตี้สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญครับ ไล โอเค แล้วก็หันก่อ อันแต่อันก่อนจะลงวรรคตี้สาม ไลเนี่ย อันตั๋วอา อันตั๋วหน้าของอันไลเนี่ย อันเนี่ย เปิ้นจะลงด้วยเสียงอันนี้เนี่ย เหมือนกับตังหน้าไปนะครับ สามัญหรือจัตวานะครับ หันก่อ เนี่ย โอเคนะครับ เนี่ย ตั๋วรองจากอันเนี่ย วรรคตี้สี่เนี่ย มันมีสามัญ สามัญ สามัญนะครับ หรือจัตวาสามัญเต้านั้นนะครับ ของท่านพญาพรหมนะครับ เอาละ ท่านจะเขียนอันค่าวแบบพญาพรหม ท่านก็จ๋ำจื้อไว้พ่องนะครับ มันจะเขียนกั๋นไปเรื่อยนะครับ มา อันต่อไปอันบาทตี้สองนะครับ บาทก้อม ค่าวก้อมนะครับ สาวรับเจ๊ากิ๋นข้าวหมากก๋อง บ่าวเตียวกองกิ๋นจี้ไก่ต้ม กิ๋นจี้ไก่น้อย โอเคนะครับ อันต๊ายวรรคตี้ 1 อะ ของบาทก้อมเนี่ย เปิ้นบอกว่าลงด้วยเสียงตรี สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ ไว้ เป๋นเสียงตรียาวครับ โอเคนะครับ วรรคตี้ 2 นี่ลงด้วยเสียงจัตวานะครับ ใผ เป๋นเสียงจัตวานะครับ โอเคนะครับ วรรคตี้ 3 นี่ลงด้วยเสียงสามัญนะครับ ใด เป๋นเสียงสามัญครับ โอเคนะ ใด โอเคนะครับ วรรคตี้ 4 นี่ลงด้วยเสียงอันโทพิเศษโทเมือง เสียง เสียง <laughs> เสียงที่มันเสียงโทพิเศษโทเมืองมันเป๋นเนี่ยนะครับ หันก่อ มันบอกว่า อันไตยวนเจียงแสน ไตยวนเจียงใหม่ ไตยานอันสระบุรี สีคิ้ว หรือปู๊นอันราชบุรี มันเหมือนกั๋นหมดอะ เสียงเหมือนกั๋นหมดอะ ไตห้อยเหมือนกั๋นหมดอะครับ หันก่อ อันนี้มันโทเมืองนะ <laughs> โอเคแล้วครับ ต้านหันนั้นก็ยังไอ้ตี้สีชมพูหมายไว้เนี่ย อันนี้คือฉันทลักษณ์นะครับ ตี้เปิ้นกำหนดมาตั้งแต่โบราณนั่นนะครับ โอเคนะครับ ต้านฮู้ว่าฉันทลักษณ์เป๋นอี้แล้ว ต้านฮู้ก่อว่าเปิ้นฮ้องว่าค่าวนี่ มันเพราะเหตุใดสันใดนะครับ <laughs> โอเคนะครับ มันนี้นะครับ เปิ้นจะเอากำของกำต๊ายของแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ย ไปก้องกับอันต๊ายวรรคตี้ 2 ของบาทต่อไปนะครับ หันก่อ ก้องกั๋นก็คือสัมผัสสระนะครับ หันก่อ เป๋นอี้กู้บาท กู้บาท กู้บาท มาเกี่ยวก้องอะ ไปกู้บาท กู้บาท หื้อมันยาวไปเลยนะครับ หันก่อ ยาวเหมือนเจื้อกค่าวนะ <laughs> โอเคนะครับ หันก่อ เอามากอยแล้วกัน หันก่อ อันต๊ายของอันบาทตี้ 3 เนี่ย คิด <laughs> เปิ้นก็มาก้องกับชิด ซิด ซิดกับอันต๊ายวรรคตี้ 2 ของบาทอันตี้ 1 เนี่ย <laughs> เนี่ย ก้องกั๋นก็สัมผัสสระอิด สระอิด <laughs> โอเคนะครับ กำต๊ายอันของอันบาทตี้ 1 เนี่ย ไล เปิ้นเอามาก้องกับใผ ต๊ายวรรคตี้ 2 ของบาทก้อมเนี่ย ค่าวก้อมเนี่ย แม่นเนี่ย ใผ ใด สระไอ สระไอนะครับ แม่ เพียงแต่ว่าตังบนมันเป๋นเสียงสามัญ อันลุ่มมันเป๋นอันเสียงจัตวานะครับ หันก่อ กำต๊ายอันของบาทตี้ 2 เนี่ย เสี้ยง เปิ้นก็มาก้องกับเกี้ยง หันก่อ เกี้ยงอันต๊ายวรรคตี้ 2 ของบาทตี้ 3 เนี่ย แม่ โอเคนะครับ หันก่อ มันก็จะเป๋นอี้ไปเรื่อยๆ นะครับ หันก่อ หันก่อ หื้อมันยาว <laughs> กู้บาทกู้บาทมันก้องอี้ไปหมดอะ หื้อมันยาว มันเจื้อกค่าวไว้นะครับ หันก่อ อันเมินๆ ไอ้เจื้อกมันหายไป เปิ้นก็ฮ้องก็ค่าวไปได้ <laughs> ปัจจุบันเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ หันก่อ ต้านฮู้แล้วเนาะ ค่าวอะ เปิ้นฮ้องมันมาอย่างอี้นะครับ หันก่อ เอาละ เอาละ ต้านฮู้ละ ระหว่างบาทเนี่ย เปิ้นจะเอาอันสระไปก้องกั๋น แล้วก็ระหว่างวรรคกับเปิ้นจะได้กั๋นครับ เอาละ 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 เฮาอู้เป๋นกู้เป๋นกู้ไปนะครับ กู้ตี้ 1 ก็อันวรรค 1 วรรค 2 นะครับ กู้ตี้ 2 ก็วรรค 3 วรรค 4 กู้ตี้ 3 ก็วรรค 3 วรรค 4 นะครับ ว่ากู้ตี้ 2 วรรค 2 วรรค 3 นะครับ โอเคนะครับ เอา เฮามาอู้วรรค 1 วรรค 2 ก่อนนะครับ หันก่อ อันวรรค 1 วรรค 2 น่ะ เฮามาอู้เถิงอันค่าวหงส์หินก่อนนะครับ <laughs> อันค่าวหงส์หินเนี่ยเปิ้นจะอันเน้นหื้อมันเป๋นก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับ หันก่อ แต่ถ้าสมมุติว่ามันฟุกสัมผัสสระได้ก็ดีนะครับ เนี่ย นี่คืออันลักษณะของอันค่าวหงส์หินนะ เปิ้นจะเน้นอย่างอั้นนะครับ หันก่อ แต่ค่าวของพญาพรหมเนี่ย เปิ้นจะเน้นหื้อมันสัมผัสสระกั๋นแถมน้อย ขึ้นมาแถมน้อยนะครับ หันก่อ อย่างน้อยๆ ก็คือ 50 50 อย่างเงี้ยนะ หื้อมันเป๋นสัมผัสแบบอันเนื้อเรื่องไปพ่อง เนี่ย มาเปิ้นก็อย่างนั้นนะ มา บ่ใจ้เอาหมดนะครับ หันก่อ <laughs> เฮาลองมากอยแล้วนะครับ หันก่อ ยามหนีจากแขวงลับแลง <laughs> สระแอง สระแองตรงนี้หันก่อ เปิ้นพยายามหื้อมันอันสัมผัสสระแอง สระแอง หันก่อ โอเคแล้ว แต่มันเป๋นเนื้อเรื่องตี้มันอู้กั๋น ฮู้กั๋นนะครับ หันก่อ หันก่อ แขวงลับแลงอะ แขวงลับแลงกับแขวงลับแลงนั่นแหละ หันก่อ อันเดียวกั๋นเลยอะ แขวงลับแลง <laughs> โอเคนะครับ หันก่อ ต่อไปละ เกยได้ปวมแฝงเป่าแปง เป่าแปงเสียมซอน่ะ เป๋นกำกู้ด้วยมาเนี่ย มันลูกเล่นของต้านพญาพรหมมันเป๋นอี้มา มันเถิงว่าอันคนส่วนใหญ่แล้วเปิ้นยกว่าเป๋นกวีเอกแห่งล้านนา <laughs> แม่นมันเป๋น แฝงก็แปง โอเคนะ สัมผัสสระนะก็สองตั๋วละ ต่อไปนะครับ มาละปี้ไว้อยู่นอน <laughs> เอาละ บ่มีสระไอสระไอนะ อยู่นอนกับใผ ใช่ไหม โอเคเลยไหม หันยังครับ อันนี้สัมผัสแบบเนื้อเรื่องแบบอันค่าวอันหงส์หิน <laughs> ต่อไปนะครับ ตั้งแต่จาย ตั้งแต่จาย ตั้งแต่จายพรากนาย นี่ ได้ พรากนาย หันก่อ ได้สัมผัสสระได้มา โอเคนะครับ ก็เปิ้นก็อันเน้นหื้อน้อยนะครับ ของต้านพญาพรหมเนี่ย เน้นสัมผัสสระหื้อน้อย แต่ถ้ามันบ่ได้ก็คืออันแบบค่าวหงส์หินเนี่ย หันก่อ สัมผัสแบบเนื้อเรื่องอะ มาละปี้ไว้อยู่นอนกับใผ <laughs> เนี่ย ว่าเนี่ย สองวรรคนี่มันอู้ฮู้เรื่องกั๋นนะ <laughs> มันฮู้เรื่องกั๋นนะครับ มันเติงกั๋นนะครับ โอเคนะครับ <laughs> เอาละ ต่อไป วรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 นะครับ วรรคตี้ 2 และวรรค 3 ของแต่ละบาทนั่นนะ เฮาเอาบาทตี้ 3 นี่ก่อน หันก่อ ปกติแล้วมันต้องสามตั๋วเหลียวนะครับ สามตั๋วเหลียว หันก่อ หันก่อ สามตั๋วเหลียว หันก่อ อันนี้มันเป๋นสี่ หันก่อ นาย นาย หันก่อ นาย มันจะต้องเหลียวมาหาอัน <laughs> ใต้วรรคตี้ 2 เนี่ย หันก่อ หันก่อ มันเป๋นนาย หันก่อ อันของพระพญาพรหม เปิ้นจะหื้อเหลียวแบบสระก็ได้นะครับ เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้ อันนี้นายนี่เหลียวแบบเนื้อเรื่องอะ แต่เปิ้นยังเอาใด เอาใดเนี่ย ใด เอาใดมาไว้ตี้นี่นะ ใดเนี่ย เป๋นอันคล้ายๆ เป๋นอัน เป๋นหัวเฮืออัน เป๋นหัว เป๋นโยงอะนะ เป๋นหัวเฮือโยงอะนะ เป๋นคล้ายๆ เป๋นหัวเฮือโยง หันก่อ ใด ไต้ หันก่อ เป๋นสันใดนายบ่คิด เนี่ย อย่างเงี้ยนะ หันก่อ เออ เปิ้นก็ยังเอา อุตส่าห์หื้อมันเป๋นหัวเฮือโยงหื้อหน้อย โอเคนะ หันก่อ อันนี้สรุปแล้วก็คือ เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้นะ คือนายเหลียวมาหาไต้นะ หันก่อ หรือเหลียวแบบสระไอ ใด เป๋นสันใดบ่คิดอีกยังได้นะ หันก่อ เป๋นสันใดบ่คิดอีกก็ได้นะ หันก่อ อันนี้ก็เหลียวแบบสระนะ หันก่อ แต่เปิ้นเติมนายเต็มตั๋ว <laughs> โอเคนะ หันก่อ เป๋นสันใดบ่คิดอีกนี่ก็ยังได้นะ หันก่อ ได้นะ หันก่อ เป๋นอันนี้เหลียวแบบสระนะครับ แต่ถ้ามันมีอันเอานายมาใส่ในเหลียวแบบเนื้อเรื่องนะครับ เอาได้ตึงสองอย่างนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ ต่อไปอันวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 1 เนี่ย โอเคนะ ก็อันก็ มันก็ใจ๊หลักก๋านเดียวกับอันตังวรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 เนี่ย หื้อเหลียวแบบสระก็ได้ เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้ อันนี้ห้อยเหลียวมาหาสิทธิ์ หันก่อ อันนี้เหลียวแบบเนื้อเรื่องนะครับ มันจะเอาเหลียวแบบสระบ่ได้หรอกครับ ถ้ามันเหลียวแบบสระ มันจะต้องเป่าแปงเสื่อมสิทธิ์ เออ นี่มาคิด หันก่อ อันนี้เป๋นอัน เปิ้นฮ้องว่าอันบ่เอาสระอิสระอิไปไว้ต๊าย เปิ้นบ่ได้หรอกครับ ว่าเอาคิดเนี่ย เอาคิดมาไว้ต๊ายเนี่ยบ่ได้ ก็ต๊ายวรรคตี้ 3 เนี่ย เพราะว่าต๊ายวรรคตี้ 3 เนี่ยเปิ้นก๋ำหนดไว้เสียงอัน เสียงโทพิเศษโทเมืองห้อย หันก่อ เปิ้นก็เอาคิดมาก้องหื้อมันเป๋นหัวเฮือโยงอยู่ตังหน้าเนี่ย คิด เออ เนี่ย โอเคนะ หันก่อ หันก่อ ลูกเล่นของต้านพญาพรหมมันไป หันก่อ ถึงแม้ว่ามันก็เอาหัวเฮือโยง หันก่อ เสื่อมสิทธิ์บ่คิดล่วงห้อยอาลัย หันก่อ โอเคนะครับ หันก่อ อันนี้ก็สรุปแล้ว ถ้ามันบ่มีคิดนี่ก็หื้อเหลียวแบบสระก็ได้นะครับ เหลียวแบบเนื้อเรื่องก็ได้นะครับ หันก่อ โอเคนะครับ ได้สองอย่างนะครับ เอาละ ต่อไปวรรคตี้ 2 วรรคตี้ 3 ของบาทก้อมนี่แล้วครับ หันก่อ อันนี้เน้นนะครับ หันก่อ วรรคตี้ 3 เนี่ย เน้นหื้อมันเหลียวแบบสระไปหาวรรคตี้ 2 นะครับ ต๊ายวรรคตี้ 3 เนี่ย ใด ต้องเหลียวมาหาใผเนี่ย ด้วยสระนะครับ หันก่อ เน้น เน้นนะครับ แต่ก็ยังว่านะ มันก็ยังมีข้อยกเว้นอยู่นะครับ เออ ยกเว้นว่าอันไอ้กำใดเนี่ยมันเป๋นอันเสียงอื่นๆ ไปเหีย เป๋นได เป๋นได เป๋นได้ เอาละ มันอยู่ตั๊ดอันวรรคตี้ 3 นี่มันได้ละ ต๊ายวรรคตี้ 3 เนี่ย เพราะว่าอันต๊ายวรรคตี้ 3 เปิ้นก๋ำหนดว่าเป๋นเสียงสามัญ ก็จะต้องเอาได ได ได อะหยังไปไว้ตังหน้าปู้น แล้วก็เอาเสียงสามัญน่ะ กำใดก็ได้ ไอ้ตี้มันเอาลงต๊ายวรรคตี้ 3 เนี่ย หันก่อ แต่งหื้อมันเป๋นหัวเฮือโยง หันแล้วก็ หันก่อ ก็คล้ายๆ ตังบนเนี่ย หัวเฮือโยง หันก่อ สิทธิ์บ่คิดล่วงห้อยอาลัยนะ โอเคนะ หันก่อ อันนี้ก็หัวเฮือโยงนะ ไต้เป๋นสันใดนายบ่คิด หันก่อ อันนี้ก็โยงเหมือนกั๋น โอเคนะครับ เอาละ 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 ต้าน เหลือนะ วรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 นะครับ เอาละ อันวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 นะครับ ของบาทตี้ 1 และบาทตี้ 3 เนี่ย <laughs> เมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้วเนี่ย อันสมัยโฮงพิมพ์ป้อเลี้ยงเมืองใจ๋นะ เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะครับ เพราะว่าเปิ้นถือว่าอันสองตั๋วหลังเนี่ย มันอาจจะไปสัมผัสกับสามตั๋วหน้าหรือสี่ตั๋วหน้านี้ได้ด้วยสระหรือด้วยอักษร <laughs> โอเคนะ แต่วันนี้มันสัมผัสบ่ได้ก็บ่เป๋นหยังนะครับ ผมบอกหื้อฮู้ไปได้แล้วครับ โอเคแล้ว แต่ปัจจุบันนี้เปิ้นได้แยกกั๋นหื้อมันเป๋นสองวรรคสองวรรคเนี่ยนะครับ วรรคต๊ายของบาทตี้ 3 และบาทตี้ 1 เนี่ย โอเคนะครับ เปิ้นแยกเหมือนอันตี้เฮาหันปัจจุบันเนี่ย เพราะว่าต๊ายวรรคตี้ 3 ของบาทตี้ 3 น่ะ เปิ้นมีสัญลักษณ์ของเปิ้นแล้วครับ คือเสียงสามัญ <laughs> อันต๊ายวรรคตี้ 3 และของบาทตี้ 1 เนี่ย เปิ้นมีสัญลักษณ์ของเปิ้นก็คือ เสียงโทพิเศษโทเมือง เนี่ย มันเป๋นอัน โอเคนะครับ ท่านคงเข้าใจ๋นะครับ สำหรับวรรคตี้ 3 และวรรคตี้ 4 ของบาทก้อมเนี่ย เราก็ไปไหม สาวรับเจ๊ากิ๋นข้าวหมากก๋องบ่าวเตียวกอง แล้วก็กิ๋นจิ๊นกะต้ม กิ๋นจิ๊นกะน้อยไปเลยนะ มันจ๋ำเป๋นจะต้องสัมผัสสระ หันก่อ เปิ้นบอกว่าหื้อเน้นก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่องไปก่อนนะครับ ถ้ามันสัมผัสสระก็ได้ก็ดีนะครับ โอเคนะครับ หันก่อ เอาละ ท่านฮู้หมดแล้วนะครับ อันนี้คือลักษณะค่าว ตี้พญาพรหมตี้เปิ้นก็อัน ก็สิกขามาจากอันค่าวหงส์หินมานั่นละครับ โอเคนะครับ จะถือว่าเป๋นอาจ๋ารย์พญาพรหมก็ยังได้นะครับ ค่าวหงส์หินนะ <laughs> โอเคนะครับ หันก่อ แต่ก็ยังว่านะครับ พญาพรหมเปิ้นก็บ่ได้ลืมนะครับ อันกฎเกณฑ์อย่างต่างๆ ของค่าวหงส์หินนะ ตี้เปิ้นจะเน้นมานะครับ หันก่อ มันมีแถมสามสี่อย่างก่อนนะครับ หันก่อ ตี้เปิ้นจะเน้นหื้อค่าวมันมื่นลื่นไหลนะ อันแรกก็คือเอกส่งนะครับ <laughs> อันเอกส่งนะ เปิ้นก็อันเปิ้นหันอันเสียงโทพิเศษอยู่ตี้ไหน มันเสียงตรี อันเนี้ย ตรีกับโทพิเศษอยู่ตี้ไหน เปิ้นจะพยายามหาเอกส่งเข้าใส่นะครับ หันก่อ ใส่นักๆ นะครับ ใส่บ่ได้ก็บ่เป๋นหยังนะครับ แต่พยายามใส่หื้อได้นักๆ หันก่อ แล้วมันก็จะม่วนไปเองนะ อันกำเอก อันเอกส่งนั้นมันมีอยู่สี่แบบนะครับ ไม้เอกเสียงเอก ไม้เอกเสียงโทนะครับ แล้วก็เสียงเอก แล้วก็เสียงโทนะ สี่แบบนะครับ หันก่อ ก็เดี๋ยวเฮาไปไล่ก่อนนะครับ อันตี้สองนั่นก็คืออันกำตี้มันเป๋นอันอักษรตั๋วเดียวสองตั๋วติดกั๋นนะ หันก่อ กำอักษรกู้นะ หันก่อ อย่างเช่นเนี่ย ลับแลงเนี่ย โอเคนะ หันก่อ <laughs> นี่ลับแลง หันก่อ กำอันตี้สามนั่นก็เป๋นอันกำตี้มันเป๋นสระตั๋วเดียวสองตั๋วติดกั๋นนะ หันก่อ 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 ก็เดี๋ยวหันแล้วก็จะบอกหื้อนะ <laughs> ก็เดี๋ยวก็หันนะ จะบอกหื้อนะ โอเคนะครับ มา เดี๋ยวหันจะบอกหื้อ สระมันก็เหมือนไอ้อันสระสองตั๋วติดกั๋นนะ หันก่อ ตั๋วเดียวกั๋น กำตี้มันเป๋นสระตั๋วเดียวสองตั๋วติดกั๋น โอเคนะครับ อันตี้สี่นั่นก็คือกำซ้ำม่วนนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามันมีก็จะจี้ผ่อ อันก็พญาพรหมนี่เปิ้นจะซ้ำอยู่บ่อยๆ นะครับ <laughs> อย่างเช่น ไปปู๊น ไปเพ่ โอเคนะครับ บางครั้งก็ซ้ำสาม ซ้ำสี่ก็ยังมีนะครับ โอเคนะ <laughs> แล้วมันม่วนนะครับ เขาเฮามาไล่ก่อยนะครับ ยามหนีจากแขวง <laughs> ลับแลง ไอ้ ลอ ลอ นะครับเนี่ย ไอ้ ลอ ลอ ไอ้ลับแลงนะครับ เนี่ย ไอ้ ลอ ลอ นะครับ ไอ้เนี่ย ลับแลง มันเป๋นลับแลงนะครับ ไอ้ ลอ ลอ นะครับ เนี่ย อักษรกู้นะครับ ใต้มันเสียงโทพิเศษโทเมืองแคว่น แคว่นนี่เป๋นไม้เอกเสียงโทนะครับ เนี่ย หันก่อ เป๋นเอกส่งชนิดนึ่งนะครับ ไม้เอกเสียงเอก ไม้เอกเสียงโทเนี่ย เสียงโท ไม้เอกเสียงโทนะครับ หันก่อ ส่งใต้ เป๋นสันได้นาย บ่คิด คิดมันเสียงตรีหันก่อ <laughs> ตรีสั้นตรีต๋าย แล้วเปิ้นก็เอาบ่เนี่ย บ่นี่เป๋นไม้เอกเสียงเอกนะครับ บ่คิดนะ ก็มันมากว่าจะลงเสียงตรีแล้วก็บ่คิด <laughs> มันม่วนนะครับ <laughs> มันบ่ไอ้ก่อนนะ เอกส่งนะ เปิ้นถึงฮ้องว่าเอกส่งนะ เอาละ เกยได้ เฟื่อมแฝงนะครับ ไอ้ ฟอ ฟอ เนี่ย หันก่อ เฟื่อมแฝงเนี่ย มันเป๋นอักษรกู้นะครับ <laughs> เนี่ย เฟื่อมแฝงเนี่ย หันก่อ ฟอ ฟอ <laughs> อักษรกู้นะครับ หันก่อ กั๋นได้เฟื่อมแฝง เป่าแปง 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 ปอ ปอ อันนี้ก็ปอ ปอ หันก่อ เป่าแปง เป่าแปง เป่าแปงนะ ไอ้เสื่อมสิทธิ์นะ ไอ้สิทธิ์ หันก่อ สิทธิ์มัน ไอ้สิทธิ์มันเสียงอันตรีนะ หันก่อ เสื่อมก็เสียงตรี หันก่อนะ อันเป่าแปง หันก่อ มันมีเอกส่ง เปิ้นก็เอาเป่าแปงเนี่ย ส่งนะ ก็ไอ้เป่าแปงเนี่ย อักษรกู้นะ แล้วก็เสื่อมสิทธิ์นะ หันก่อ บ่ต้องเอาเอกส่งก็ได้ ก็เอาเป่าแปง แล้วก็เสื่อมสิทธิ์ <laughs> หันก่อ เอาตรีกู้ ตรีกู้ เอาอักษรกู้ หันก่อ เนี่ย มันเอาแตนเอกส่งแล้ว <laughs> โอเคนะ หันก่อ เสื่อมสิทธิ์มันเป๋นซอซอ หันก่อ หันก่อ อันเป่าแปงมันเป๋นปอปอ <laughs> เอกส่ง อันเอก อันตรีกู้ เสียงตรี เสียงตรี หันก่อ โอเคนะครับ อันนี้ก็บ่คิด หันก่อ <coughs> โต้ษที ไอ้คิดนี่มันเป๋นเสียงตรีนะครับ บ่นี่เป๋นไม้เอกเสียงเอกเนี่ย แม่ ห้อย มันเป๋นอันเสียงโทพิเศษ อ่วง มันเป๋นไม้เอกเสียงเอกเนี่ย อ่วงห้อย <laughs> หันก่อ สองส่งเลย หันก่อ บ่คิด แล้วก็อ่วงห้อย อาลัย หันก่อ กำอาลัย หันก่อ ลงด้วยสามัญ สามัญนะครับ หันก่อ ต๊ายวรรคตี้สี่ของอันบาทตี้ 1 เนี่ย สองตั๋วกำต๊ายเนี่ย เปิ้นมี ของพญาพรหมเปิ้นลงด้วยเสียงสามัญ สามัญ และจัตวาสามัญเต้านั้นนะครับ <laughs> โอเคนะครับ เอาละ เอาละ ต่อไปนะครับ มาละปี้ไว้นะ มาละ มาละ แล้วก็ปี้วะไว้ มันเสียงตรีครับ หันก่อ ไอ้ปี้เนี่ยมัน นี่ ตั๋วปะไม้กี่ไม้เยาะนะครับ เออ หันก่อ ตั๋วปะไม้กี่ไม้เยาะนะครับ หันก่อ ครับ อันเป๋นเอกส่งนะครับ หันก่อ เป๋นเอกเสียงโทนะครับ เอกส่ง <laughs> ไว้ ปี้ไว้ อยู่นอนกับใผ อยู่นอนกับใผ ครอบครัวใด ไอ้ครอบครัวเนี่ยมันเป๋นไอ้คอคอ <laughs> มันเป๋นอันอักษรกู้นะครับ หันก่อ ลิบร้อน เออ หันก่อ ลิบร้อนกับลอลอ หันก่อ ไปเสี้ยง หันก่อ เสี้ยงมันเสียงโทพิเศษ ไปมันเสียงสามัญ หันก่อ อันมันบ่มีเอกส่ง เปิ้นเอาลิบร้อน <laughs> ลิบร้อน ไปเสี้ยงเนี่ย เอกอันแตนเอกส่งได้นะครับ หันก่อ ลิบร้อน อักษรกู้เนี่ย แตนได้ แตน <laughs> ถือว่าเป๋นอนุโลมหื้อแตนได้นะครับ <laughs> แตนเอกส่ง <laughs> ไป ลิบร้อนไปเสี้ยง เนี่ย มันเป๋นอย่างนี้มา ครับ ครับ เนี่ยคือค่าวของพญาพรหมนะครับ มันเป๋นค่าวจ๊อยนะครับ ขอจิบน้ำหน่อยนะครับ <laughs> ยามหนีจากแขวง ลับแลงแคว้นใต้ เป๋นสันใดนายบ่กึ๊ด เกยได้เฟื่อมแฝง เป่าแป๋งเสื่อมสิทธิ์ บ่กึ๊ดอ่วงฮ้อยอาลัย มาละปี้ไว้ อยู่นอนกับใผ ครอบครัวใด ลิบร้อนไปเสี้ยง ตั้งแต่จายภาคในแก้มเกี้ยง หัวอกเปียงแตกม้าง พัดผันหน เมาทรงปั่นกว้าง ต๋ามต้งกว้างล้อมนา ปี้กึ๊ดฮอดน้อง หอมแป้งเปื้อนจ๋า น้ำต๋าปี้ปาง บ่หายเหือดได้ มากึ๊ดฮอดเถิงแม่แพจีนใต้ จวงเมาเวอเปื้อนเปื้อนตุ๊ก เข้าเฮือกเข้าสวน ป่ากล้วยป่ากุก จุกนั่งไห้เหงา ตี้ได้ลับลี้ สงัดใจ๋ สวนหมากสวนปู ป่าป๊าวหาวบ้าน สวนหมากสวนปู ป่าป๊าวหาวบ้านแลนายเฮย ครับ ไอ้กำว่าเนี่ย ไอ้กำซ้ำม่วน หันก่อ เนี่ย ท่านอ่านยังไง เข้าเฮือกแล้วก็เข้าสวน <laughs> เนี่ย กำเข้าแล้วมันซ้ำ หันก่อ แล้วก็ต่อด้วยป่ากล้วย แล้วก็ป่ากุ๊ก <laughs> หันก่อ กำว่าป่ามันซ้ำนะ มันซ้ำม่วนนะ เข้าเฮือกเข้าสวน ป่ากล้วยป่ากุ๊ก ไอ้นั่นนะ จุกนั่งไห้ โอ้โห มันเหงาโง่ หันก่อ กำโก้เลย มันเหงาโง่ หันก่อ แล้วก็ยังมีสวนหมากสวนปู <laughs> หันก่อ ป่าป๊าวหาวบ้าน เนี่ย มันเป๋น หันก่อ อันเนี้ยลูกเล่นของท่านพญาพรหมตี้ว่าอันค่าวมันม่วน อันคนส่วนใหญ่เปิ้นยกหื้อเป๋นกวีเอกแห่งล้านนานะครับ ครับ ก็ท่านก็อ่านไปดูก็พิจารณาไปนะครับ มันสมเปิงหรือไม่ แล้วก็ <laughs> แล้วแต่ท่านจะคิดนะครับ ครับ วันนี้เอาเนี่ย วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ